This is for a door breach, right, sir?
เพิ่มเพิ่มสักแปดเก้าอัน จะตัดออก ตัดออกได้
รอ รออย่างเดียว
ใส่นะครับใส่
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ มาดูนะครับ การฝึกนะครับหนุมานการ์เดียนนะครับนี่ครับ
นี่ก็เป็นการ ฝึกร่วมผสมนะครับ ระหว่างกองทัพบกสหรัฐอเมริกา และกองทัพบกไทยนะครับ ในรหัสหนุมานการ์เดียน ยี่สิบห้า นะครับ การฝึกร่วมผสมในครั้งนี้นะครับกำลังพลทั้งสองประเทศนะครับ จะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานร่วมกันนะครับ เป็นการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารด้วยนะครับ
เนี่ยที่เขาจะระเบิดประตูที่ว่าทำมา สามเส้นก็เหลือ
ตอนนี้นะครับอ ของ ยู เอส Army นะครับ ก็ สอนวิธีการใช้นะครับ ฝักแคระเบิดนะครับ เพื่อทำการระเบิดประตูนะครับ นี่ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ นี่เขาก็ทำให้ดูนะครับ นี่ก็คือเป็นฝักแคระเบิดนะครับ ฝักแคระเบิดนะครับ
ก้มหน้าก้มตาเลยดูด้วย
ว่านั่งรับโต๊ะใช่หรือ
ระเบิด ครับครับ
ห่างสองกัน
ไปไปอยู่ไป
เราจอดไหม เราจอดไหมจอดบนรถไหม
Yeah, nine nine แต่แต่ใน uh, I got one in มากกว่า Uh,
Uh, yeah, yeah. Hold on one second. Let me fix this part.
Yeah, degree. Uh, uh, yeah, what's no Celsius? Degree. No, could I? Could I? Uh, this is for a door breach, right, sir?
การโร
เหมือนหัวใส่บังไฟ
ดู
Yeah, ที่นี่ไอ้เปิดประตู
So you make it look like a stick, am I right?
Yeah. Stick นะแต่แต่เป็นแต่ไม่ว่าเป็นหนึ่งสายใช่ไหม
พับสาย
ใช่ใช่
พับพับก็ว่าอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยใช่ใช่
เราก็จะพับแบบครึ่งต่อครึ่งนะครับ พับไปครึ่งหนึงแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งในการวางสาย
แสดงว่าค่ายเขาเตรียมมาเยอะ
ทำเป็นสามส่วน
แล้วหน้างานทำสดกว่าจะเสร็จ
หน้างานน่าจะเป็นอีกแบบนึงเลยแบบแปะ
สี่ห้าหก
บึ้มเลย
เราเรารู้แค่ว่าฝักแคระเบิดป่ะ
ใช่
ไอ้ไม่ต้องไปนั่งท่องหรอกไอ้เอ็มมันมันไม่เหมือนกันจะที
ฝักแคร์ใช่ไหมครับ
แคระเบิดครับ
ฝักแคร์ระเบิด
เหมือนที่จ่าตั้มบอกนะครับที่ตัดออกมา ตัดออกมาเผื่อ ตัดออกมาเผื่อแล้วตัด ตัดที่หลัง
มันจะคำนวณมาให้เผื่อตัด
ความชื้นแล้วก็ตัดเลย
มันเป็นฝักแคร์นะฝักแคร์
นั่งเฉย
ตัด มีตัดออกมา บนขีดกันเป็นหน้าเนี่ย เล็กน้อยไม่น้อยเท่าไหร่
Have it
เหมือนประทัดฟุตบอล ยี่สิบกว่าลูกมารวมนี่
เราใช้สามอุ้ย
จากที่เราได้อย่างนี้แล้ว
double-sided tape
ก็จะเอากาวสองหน้า
จะ
ไม่เปรียบเทียบกับประทัดฟุตบอลเอาของดินปืน รับด้านรับ
บ่ายสามหมดเลย
เขาไม่น่าจับก่อนแล้วนะเขาน่าจะเล่นระเบิดแล้ว เยอะ เยอะ
ด้วยนะจ๊ะ
ด้วย
สามเอ็มเนี่ย
ให้มันเถอะนิดเดียวมันก็ไปเข้าประตูแล้ว
แต่ของเขานี่เป็นช่วงเป็นช่วงครับพี่ตั้ม ติดหัวไทยกลาง
เพื่อเพื่อความประหยัดนะ
ไม่บอกแล้วอายเขา
ผมก็ติดไลฟ์วันนี้
อืม
เขานี่
อเมริกันอยาก
แปะ รุดบ่มีรุด
You're up there trying to put it on. You're like this.
กินเทไว้แปะหัวไว้รอดึง กินอยู่แล้ว กินทั้งวันเลยนะ หิวหนมมาเว้ย แบกนำ ไทยก็มีเนี่ยเอ็มไอ เนี่ยแปะของใช้
แบบว่าเอาเทปติดไว้
อ๋อ
So get up, put it on.
อ๋อ ดึงปุ๊บแปะเข้าแนวประตูเลย
ส่งไปค้าง
And then for storage,
อ๋อคือม้วนรอเก็บ
you can, you can just wrap it up.
ก็ม้วนได้ครับ
Run up.
Like if you're gonna use it, just give it out, stick it to the door.
Super easy.
เสร็จแล้วครับ That's all sir. เสร็จแล้วครับ
Yeah, that's it for now.
แค่ตอนนี้
<laughs> It's not as cool. Uh, tell him not as cool as his truck.
ต่อไปก็ถ้าจะตั้มมีอะไรอยากสอนก็
บอกเขาว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำลายทุ่นระเบิดหลังรถถัง
So
Okay.
just
สิบลูก
just you're gonna use it. So today we don't have
Okay.
After these people so you uh, wait the time you
Uh, however long, because we have to blow up our stuff too.
บอกว่าก็อีกนานนะครับกว่าเขาจะได้กลับเหลือเฟือ เพราะว่าเขาจะต้องระเบิดระเบิดตรงนี้ด้วย
งั้นก็เสร็จของเขาก่อนเราค่อยทำ
So for this one, safety standoff, how far you need to be away from it is thirteen feet.
เอ่อระยะความปลอดภัยของปืนเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยครับก็ประมาณสิบสาม feet สาม feet
สามฟุต
ใช่ครับ
ฟุตฟุตสามห้าสี่ห้า
ใช่ครับประมาณสี่ห้าเมตร
เหลือคันหนึ่ง
ถ้ามันระเบิดประตูเนี่ยมันระเบิดได้หลายแค่ไหน
เอ่อ how big
So For for like wooden light.
เพิ่มเพิ่มสักแปดถึงเก้าอัน จะตัดออก ตัดออกได้
รอ รออย่างเดียว
ฮัลโหล
สามเมตรนะครับ ประมาณสามเมตร ฝักแค่สามเมตรนะครับ
The duct tape or
เทป
and packing material.
ใส่นะครับใส่
The charge flat pencil
เอาไว้ใส่เราใส่ฝักแคระเบิดกับน้ำเข้าด้วยกันมันจะได้อยู่ติดกัน ในในเคสนี้ก็จะใช้เป็น
ที่นี่เป็นเป็นแจ็คแจ็ค เอ็ม อาร์ อี แต่ใช่ใช่ใช่ So something like hardboard, something behind wood, whatever, anything behind.
Uh, so for each side of the we need uh, thousand milliliters of water. So
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาผ่าน นั่งเฉยๆคอยดูอย่าให้ใกล้อย่าให้เหยียบ
ไม่ครับถุงน้ำธรรมดา แต่ในแต่ในนี้คือเขามีถุงน้ำเกลือนะครับ
แทนน้ำได้
แทนน้ำได้ในห้าร้อยลิตร
ห้าร้อยมิลลิลิตร
ห้าร้อยมิลลิลิตร
ห้าร้อยลิตร เอาฮาแล้วเอาฮา
ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ